อีกเรื่องหนึ่งนะครับไปดูการให้ความช่วยเหลือของรัฐบาลกับกลุ่มชาวนาผู้ปลูกข้าว
ฮะ อย่างต่อเนื่องครับ
อืมนะครับก็ครม.มีการอนุมัติงบประมาณ หนึ่งจุดเก้าสอง พันล้านบาทนะครับสำหรับโครงการประกันภัยข้าวนาปี คุ้มครอง เจ็ด ภัยพิบัติธรรมชาติ รวมถึงศัตรูพืชโรคระบาดครับ
ครับ
เรื่องนี้นะครับทางครม.ก็ได้มีการเห็นชอบโครงการนะครับ คือลักษณะเนี่ยคล้ายกับของปี หกสี่ นั่นแหละนะฮะก็คือวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อให้เกษตรกรได้มีเครื่องมือได้มีตัวช่วยในการจัดการกับความเสี่ยงด้านภัยพิบัติ
ฮะ
ผ่านระบบการประกันภัยนะครับ แล้วก็เป็นการต่อยอดความช่วยเหลือของภาครัฐ ในการรองรับต้นทุนการเพาะปลูกข้าวให้กับเกษตรกร โดยรัฐบาลจะอุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัย Tier หนึ่งนะครับร้อยละหกสิบ
ครับ
และธกส.จะอุดหนุน Tier หนึ่งให้อีกร้อยละสี่สิบนะครับ
อื ม
ซึ่งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขมีอยู่ดังนี้นะครับ Tier หนึ่งเขาจะแยกเป็นสองกลุ่ม
ครับ
ก็คือกลุ่มลูกค้าธกส.ตรงนี้จ่ายค่าเบี้ยประกันภัย เก้าสิบเก้า บาทต่อไร่โอ้โห
ครับ
ไร่หนึ่งแค่ เก้าสิบเก้า บาทเองพี่อ๊อฟ
ครับ
พื้นที่เป้าหมายเนี่ยนะครับ ยี่สิบแปด ล้านไร่ รัฐอุดหนุนค่าเบี้ยให้ ห้าสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ บาทต่อไร่นะครับ ก็คือร้อยละหกสิบนั่นแหละ
ครับ อือฮะ
และอีกร้อยละสี่สิบเนี่ยก็เป็นธกส.เขาจ่าย ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าธกส.นะครับ
ครับ
ค่าเบี้ยประกันภัยแยกเป็นพื้นที่ความเสี่ยงต่ำ เก้าสิบเก้า บาทต่อไร่ พื้นที่ความเสี่ยงปานกลาง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อไร่ และถ้าเป็นพื้นที่ความเสี่ยงสูง สองร้อยสิบแปด บาทต่อไร่นะครับ
อืม
ในส่วนของค่าเบี้ยประกันภัยแบบสมัครใจ Tier สองนะครับ พื้นที่เป้าหมาย ห้าแสน ไร่ ตรงนี้เกษตรกรจะต้องเป็นผู้ชำระเอง แบ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงต่ำ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด บาทต่อไร่ เสี่ยงปานกลาง หกสิบ บาทต่อไร่ และถ้าเสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อไร่นะครับ
อืม
นอกจากนั้นยังมีการครอบคลุมเรื่องของศัตรูพืช หรือว่าโรคระบาดภัยพิบัติธรรมชาติ เจ็ด ภัยนะครับ อย่างเช่นน้ำท่วม ฝนแล้งนะครับ ฝนทิ้งช่วง ลมพายุ พายุไต้ฝุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้ Tier หนึ่งเขาให้วงเงินคุ้มครองภัยธรรมชาติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อไร่นะครับ
ครับ
ภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาด ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อไร่ แต่ถ้าเป็น Tier สองขยับขึ้นมานะครับ คุ้มครองภัยธรรมชาติ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ และภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ครับ
เออนะครับก็นะครับว่าใครที่เป็นลูกค้าธกสก็แทบไม่ต้องจ่ายอะไรเลยอะ
อืม
นะฮะแต่ทีนี้อย่าลืมนะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าธกสเนี่ยก็เป็นเกษตรกรที่ไปขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้วทั้งนั้นแหละ
ใช่
มันก็จะย้อนกลับมาอีกก็คือถ้าเรามีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเอาไว้เนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหานะครับมันก็จะสบายใจกว่า
ใช่ ใช่
อืม
ครับ
นะ